เดือน June นะคะ สิบเก้า ปี สองสิบ ห้า ปีนับจากวันผลิตคือวันหมดอายุนะคะ five year นะคะ five year from manufacturing date ก็คืออายุเก็บนะคะ ห้า ปี อายุเปลี่ยนก็คือถ้าฟิลเตอร์เต็มมันก็จะ alarm แต่โดยปกติอย่างที่ว่าค่ะว่าฟิลเตอร์ในโรงพยาบาล load มันต่ำ เพราะว่าเชื้อโรคมันไม่ได้เยอะมากเหมือนในในโรงงานที่มันเป็นฝุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนตาม policy ของ ไอ ซี นะคะ อันนี้อาจจะต้องเช็คเรื่องของ policy กันอีกที
อืม
นะคะ อันนี้คือฟิลเตอร์นะคะ จากฟิลเตอร์จะมี pre filter เอา pre filter ไปไหนคะ ค่ะนี่ไม่มี pre filter
แต่ว่าหมด
ต้องหา pre filter
ใช่ไหม
ไม่เหรอแหงนสิเนี่ย
ฟิลเตอร์ข้างหน้านะคะเป็นเอ่อเห็นแถบไหมคะ แถบสีม่วงก็ตาม
เออไม่เป็นไร
ANSI นะคะ
ก็เหมือนกัน
ก็คือเป็นเอ่อ
ก็แปลเหมือนกัน
HEPA filter ก็คือกรองได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์แถบสีตามมาตรฐาน ANSI เอ้ย NIOSH นะคะ ขอโทษ อันนี้คือ pre filter ค่ะ อันนี้คือ pre filter นะคะ อยู่ในซองนะคะ pre filter ป้องกันช่วยกรองพวกอนุภาคขนาดใหญ่อะค่ะ ที่มันจะเข้าไปด้านในก็จะช่วยยืดอายุฟิลเตอร์นะคะ มีท่อหายใจค่ะ แล้วก็มีสายรัดนะคะ สายคาดเอว มีหลอดวัดอัตราการไหลค่ะ แล้วก็มีถุงนะคะสำหรับประกอบแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันการ contaminate ของสาย หรือ breathing tube นะคะ ก็คือท่อหายใจนะคะ ก็อันนี้ก็คือส่วนประกอบหลักๆ แบตเตอรี่ค่ะ มีแบตเตอรี่อู้แบตเตอรี่ให้คนละก้อนเลยค่ะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องชาร์จเลยนะคะ ชาร์จให้เต็มนะคะ
เดี๋ยวยังไง
อ่า แบตเตอรี่จะสามารถเช็คเช็คแบตได้นะคะ อยู่ข้างล่าง ก็คือถ้าชาร์จเต็มมันจะมี
ชาร์จแล้วค่ะ
ห้า บาร์ ห้า บาร์ใช้ได้ประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมง
แต่นี้เราชาร์จไปประมาณแป๊บหนึ่งมันก็เลยขึ้นมาสามบาทสองบาทครึ่ง
บาร์ลดลงก็จะระยะเวลาการใช้ก็จะค่อยๆเอ่อ ลดลดลงนะคะ ก็เช็คก่อนที่เราจะประกอบทุกครั้งนะคะ ก็คือ full เอ่อ ถ้าชาร์จเต็มนะคะ cycle time ได้อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ รอบ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราชาร์จเต็มชาร์จเต็มบ่อยๆ มันก็อาจจะเราไม่ได้ใช้แล้วลองเทียวมาชาร์จให้มันเต็มรอบมันจะลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ได้ใช้นานๆ ก็คือชาร์จให้มีประมาณ สองขีดแล้วก็เก็บนะคะ จะเอามาใช้ก็ค่อยชาร์จนะคะ กรณีเครื่องไม่ได้ใช้นานๆ ให้เอามาเปิด run ประมาณ ห้า นาที สมมุติเราไม่ได้ใช้เครื่องเป็นปีอะค่ะ เราควรจะต้อง run เครื่องบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวพวก เอ่อ พวก เครื่องภายในมันเหมือนรถอะค่ะ เราขับ เราไม่ได้ค่อยได้ขับ เราก็ต้องสตาร์ทบ้างนะคะ ก็อันนี้นะคะ เราก็เริ่มจากการเอาฟิลเตอร์ออกมา ก็กดนะคะ จุดสีน้ำเงินคือจุดที่เราต้องกดนะคะ ก็คือกด กดแล้วก็เอาฝาออกนะคะ แล้วก็ใส่ pre filter เข้าไปค่ะ ที่ถาที่ฝานะคะ ใส่ pre-filter ที่ฝา
ใส่อย่างนี้นะคะ
มันสุกแล้วเมื่อกี้เออตอนแรก
แล้วใส่ต้องให้แถบสี ที่อยู่ตรงร่องนี้นะคะ
จากนั้นเราก็หยิบฟิลเตอร์ขึ้นมานะคะ
ดันออกมา
เอาด้านสีม่วงค่ะ ไว้ข้างบนก็คือให้ตรงกับช่อง นะคะ แล้วก็วางเข้าไปในถาดนะคะ ใดๆที่เป็นตัวขอบยางพวกนี้นะคะ
เวลาใส่ต้องให้แถบสีมันโผล่ออกมา
จะต้องเอ่ออยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะถ้ามันแข็งเสื่อมสภาพขาดมันก็อาจจะทำให้ซีลมันไม่สนิทนะคะ
แล้วดันเข้าไปอย่างนี้
เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้ากับเครื่องนะคะ จะเห็นว่าเครื่องเนี่ยมันจะมีด้านน้ำเงินกับด้านไม่มีน้ำเงิน ด้านน้ำเงินคือด้านที่เราต้องประกบติด
อันนี้ไม่มีน้ำเงิน
ก็คือใช้มือกดนะคะ ทีนี้เวลาประกบให้เอาด้านที่ไม่น้ำเงินเข้าไปก่อนนะคะวางเฉียงเข้าไปเลยค่ะ
ดันเข้าไปก่อน แล้วก็ใช้สันมือสันมือกด
อืม
ให้มันดัน
หรือว่าใส่ตรงไหน
ต้อง ต้องเอาด้านสีม่วงขึ้นข้างบนนะคะโทษที
สีม่วงขึ้นบน
วางเฉียงเข้าไปแล้วก็ใช้มือกด
ข้างบน อันนี้ค่ะผิดค่ะ
ด้านสีน้ำเงินให้ดังแก๊ก
ต้องใส่ตรงนี้
แรกๆมันจะฝืนนิดนึงนะคะกดเข้ากดออกมันก็จะ
ดันออกมาขึ้นข้างบนใช่ ดันแล้วก็ใช้สันมือ
มันก็จะ
ใช้สันมือกด ดัน
มันก็จะ
ต้องต้องสองข้างอะค่ะต้องต้องแบบว่า
แบบนี้ กดพร้อมกันดิ
เครื่องมันก็จะอันนี้ขึ้น
อืม
เนี่ยค่ะดังคลิก
แรกๆมันอาจจะ
ถ้าจะเอาออกก็กดตัวสีน้ำเงินค่ะ
แข็งๆนิดนึงเวลาจะเอาออกกดกดค่ะแล้วงัดขึ้น
แล้วก็จับ
ตรงไหน
ออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าจะเอาออก
ต้องใส่ล็อกตรงล็อกให้มันนี้ก่อนนะ
ใส่แถบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
กดดัน
ได้ไหมคะ กดให้ดังคลิกนะคะ
อะไรยัง
ถ้าจะเอาออกกดกดสีน้ำเงินค่ะถ้าจะ
ดังก๊อกได้ไหมดังก๊อกได้ไหม
อะไรนะ
เอาออกกดสีน้ำเงินค่ะ
ก็แก๊กเลย
กด
กดสีน้ำเงินแล้วก็ดึงออกมา
เออเอา
มันดังไหม
ดังก๊อก
ดังป๊อก
อ่ะ
ดังแก๊ก
แล้วเวลาใส่ใส่เข้าไปใหม่ค่ะดัน
แห้งไง
ใช้ใช้กดแบบ
ตรงนี้คือ
แค่นี้แห้งไง
นี้จะง่ายกว่านะคะใช้สันมือกดด้านข้าง
คือเป็นฝั่งที่ไม่มีสีน้ำเงินอยู่ข้างในดันลงไปเลย
มันบ่แห้งเหรอ
แล้วก็ใช้สันมือ
มันบ่แห้ง
อ่ะลองลองดูค่ะน้องน้องลองเครื่องนี้ก็ได้ค่ะ
มันมันบอกเผาด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยว
ให้ดัง
โอ้โห
เครื่องนี้ก็ไม่มันมันดังก๊อกดังแก๊กกันละ
คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันไม่สนิท
ดังก๊อกดังแก๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเฮ็ดก่อนแป๊บนึงนะ
คือด้านในมันมีขอบยางล้อมรอบอยู่
จะมีกัน
นี่ดี
อ๋
เออต้อง
โอ้ยมันดังก๊อกดังแก๊กนะ
อ
ให้ดัง
เฮ็ดยังเฮ็ดแห้งค่ะ
แสดงว่า
ได้แล้วเนาะอันนี้คือ
ได้แล้ว
กลัวเครื่องมันหักนะ
ประกอบฟิลเตอร์เข้ากับเครื่องนะคะ เวลาทำความสะอาดนะคะ
เอ้า
สมมติสมมติ
ฆ่าเชื้อไม่ต้องเอาฟิลเตอร์ออกมานะคะ เช็ดทั้งเครื่องแบบนี้เลย
เออดัง
อ๋อ
นะคะ
แล้วดังแล้ว
โอเค
ฟิลเตอร์จะออกมาก็ต่อเมื่อต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องออกมา ส่วนอนุภาคถ้ามันเก็บอยู่ในฟิลเตอร์เราไม่ต้องกลัวมันออกมาข้างนอกนะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาประกอบแบตเตอรี่นะคะ
แบบนี้ไม่ตรงนะ
การประกอบแบตเตอรี่ทุกครั้งอย่าลืมเช็คนะคะ ว่ามีแบตไหม ถ้ามีแบตก็คือโอเค ก็ถ้าจะใช้เราก็ชาร์จให้เต็มนะคะ ถ้าชาร์จเต็มก็ได้แปดถึงสิบสองนะคะ
แปดถึงสิบสองชั่วโมง
ทีนี้เวลาประกบเข้าไปนะคะก็เอาด้านไม่มีน้ำเงินเข้าไปเข้าไปก่อนนะคะ
มันจะ ก็เต็ม ก็ประมาณห้าสิบถึงสิบชั่วโมง
ก็คือให้ด้าน pin มันตรงกันเนี่ยค่ะ pin ตรงกัน นะคะ แล้วก็วางเฉียงนะคะ ดันดังแก๊กเหมือนกัน
แต่ประกอบ ให้ตรงนี้อยู่ในร่อง
ถ้าจะเอาออกก็บีบ แล้วก็ดึงออกนะคะ แรกๆมันจะ
แห้งละ
แล้วเวลาจะเอาออก
ฝืนนิดนึง นะคะ เราทำหลาย ๆ ครั้งมันจะเริ่ม
ใช่
หนักละรุนเลย
เออ
นะคะ
ไปแล้วใช่ไหมเข้าแล้วใช่ไหม
เรา เข้าไปแล้วลองดึงดูค่ะ แน่นไหม แน่นก็โอเค
เอาโอเค
โอเคได้
แล้วใส่เข้าไปใหม่
ก็เที่ยว
แรกๆมันอาจจะยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่มันจะมีความฝืด
เออ มันไม่เป็นไร ตอน
แต่มันดังแก๊กนะ
ทำหลายๆรอบมันความฝืดมันจะน้อย
มันก็ดังแก๊กแหละมันแน่นแล้วแหละ
แรง
ลง
มันแน่น
แรง
อันนี้มันแน่น
แล้วมันจะ
แล้วดีแหละ
แล้ว
มันจะไม่
แรงเยอะไป
พอแล้ว
เออมันนะ
มันแรงแรง
ดึงดูนะคะ ก็คือเข้าข้างแล้วก็กดนะคะ
ใช้แรงแรงจริงๆเลย
ดึงดูถ้าโอเคก็คือ
ยังอยู่ไหมเออนั่นแหละ
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ละ
ทีนี้เราจะมาประกอบสายค่ะ
อ่ะประกอบ
เดี๋ยวประกอบสายก่อนค่อยวัดโฟลว์แล้วกันนะคะ
ไม่มีแล้ว
สายนี้เป็น Easy Clean ก็จะเช็ดทำความสะอาดง่าย
เดี๋ยวขอดูอีก ทีกันนะคะ
มีที่สี่
จริงเหรอ
เอาทำทำไปแล้ว
เอาตัวนี้ออกมาก่อนใช้ใช้ประจำเป็นของใครของมันไหมคะ ถ้าใช้ประจำเป็นของใครของมันก็
อันนี้ถ้าเราทดสอบว่าแน่นไม่แน่นอย่าเพิ่งใส่นะคะ
วัดเอวเอวเราได้เลย
ต้องของเรา
สายเนี่ยเขาจะให้มายาวพอสมควรนะคะ
เอาออกแล้ว
จริงๆถ้าเราใช้ประจำแล้วมันสมมุติเราใช้กันอยู่แค่นี้เราไม่
เพราะเราเอาเนี่ย
อันนี้ก่อนประกอบสาย
ได้มีใครเอวใหญ่โตมากกว่านี้ถ้าเราอยากจะตัดสายออกก็ได้นะคะแต่ก็แล้วแต่
ถอดอันนี้ออกก่อน ถอดตัวเก่าออกค่ะ
นะคะ เอาตัวประกบเนี่ยค่ะออกมาสองตัวค่ะ
ไม่ต้องเอานี้ก่อน เอาออกสองตัว
เอาออกสองตัวเหลือไว้ตัวหนึ่งค่ะ
ออกแล้ว
ดันให้เขามาตำแหน่งไอ้นี่หน่อย
ยึดอ่ะเดินไป
ให้มันพอดีพอดีกับ
มีสามตัว
ไปไปฝั่งนู้น
เอวเราอะค่ะประมาณนี้ เออประมาณนี้เนาะ เพื่อที่จะล็อกเครื่องนะคะ เอาหนึ่งอันไว้นะคะ ล็อกเครื่อง
ล็อกล็อกล็อกใส่เอว
จากนั้นก็
สอดใส่
สอด
อันปันดิ
เอว
เข้าไปค่ะสอดเข้าไป
อันปันเอวใหญ่
สอด
ด้านหลัง
ใส่เอวก่อนล็อกพอดีเอวยัง
สอดด้านไหนก็ได้
โอเค
พลิกขึ้นค่ะ พลิกให้ตัวนี้มันหงายแบบนี้ก็สอดเข้าไป
นะคะ
นี่เหรอ
นะพลิกมันตกหงายลงไป
หงายหงายอย่างนี้ขึ้นนะคะ
หงายแล้วหงายแล้ว
หงายยังเออเก่งมาก
แล้วก็ลอย
แล้ว
เก่งเก่ง
ค่ะ
ก็ล็อกอันนึงล็อกไว้เนี่ย
มาก
อันนี้ของนู้น
เหลือไว้อันนึงล็อกไว้
นี่อย่างนี้ให้มันโดน
ร้อยเลยค่ะ
ให้มันชนเออชนเนี่ยมันก็ล็อกเลย
ให้มันชนใช่ค่ะให้มันชน
อันนี้ถอดสีดำออก
อ๋อมันสอดนี่ได้
อัน
แล้วก็
ได้
เราก็ประกอบอีกอันนึงเข้าไปค่ะ
หงายอย่างนี้นะคะ
หงายเขาขึ้นค่ะ
ร้อยเลยค่ะ
ใส่แบบนั้นก็ได้
แล้วก็ร้อย
ใช่ค่ะใส่ไปก่อนใส่ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ตัวเมื่อกี้
แล้วก็สอดอีกข้างหนึ่งนะคะ
อันนี้คือล็อกกันไม่อยู่
ไหนเขาล็อกยัง
อืมยังยังไม่ใส่สอดก่อนเออ
ใส่ยังยังไม่ใส่
สอดก่อนค่ะแล้วค่อย
สอดเร็ว
เออล็อกเนี่ยแค่นี้ละ งายขึ้นค่ะเก่งมากค่ะ
ยืนอย่างเดียว
สดสดสดเนาะ
แล้วก็เราฝั่งนี้เหรอ
ตรง
แล้วก็ร้อยค่ะ เอาชั้นนี้เข้าอย่างนี้ค่ะ
ถูกเลยมั้งอ๋อ
สูงไหมเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ถูกไง
หงายเข้าค่ะ
ถูกแล้ว
หงายเข้า
ถูกแล้ว
งาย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 
หงายจ้ะหงาย
เนี่ยหงายเข้าเนี่ย
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หงายขึ้นนะคะ แล้วก็ร้อยเลยค่ะ
ไหนยังไงเนี่ย
ก็ถูกแล้วไงหงาย
อ๋อมันต้องอย่างนี้
แล้วเฮีย
เมื่อกี้เราสอด
อันนี้ก็จะได้ถอดทีเวลาเราทำความสะอาดเครื่องเนาะ
ใช่ เออนั่นแหละ
โอ้โอ้
เนี่ยค่ะ ล็อกเครื่องไว้
อ๋อมันดึงลากจริงๆนะ
มันล็อกไว้เฉย
มันจะได้ไม่วิ่งไปไหนเวลาเราใส่
ไม่ถูกนะมันล็อกไว้เฉยๆไง ไม่ซีเรียส
อืม
อ่ะ
อืม
ล็อกไว้ค่ะประมาณ
อืม
ล็อกไหม
นี้เนาะเราก็ดูว่ากับเอวเรามันโอเคไหม
อืม
เนี่ยประมาณนี้เนาะ
อ่ะใส่เอวอันปัน
ถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะมาด้านนี้อีกเราก็แค่ดึงดันมานะคะ เรารู้สึกว่าเออด้านนี้มันก็ดันมาได้ค่ะ
ใส่เอาใส่เอา
มาได้หน่อยนึง
พอดียังมือ
ประมาณนี้อันนี้ล็อกไว้นะคะ
มันยาวไปกิโลเลย
ส่วนอันนี้ก็เก็บไว้นะคะ อาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้ก็เก็บเขาไว้ในนี้แหละ
ใส่ที่นวนซี่นะ เขายังไม่ใส่อ่ะใส่ไว้
เก็บไว้อันที่สาย
เอาร้อย
ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ได้ใช้เก็บไว้ค่ะ ก็เอาเก็บไว้กับเส้นมันเนี้ยแหละ
อืม
มันจะได้ไม่
เก็บไว้กับเส้นมันจะไม่หาย
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้
อ่ะเราจะแกะอยู่เหมือนเดิม
ใส่ใส่
เอาเหรออ๋อ
เออเราจะแกะอยู่อ่ะเราต้องใส่ละ
เก็บไว้ใกล้ๆกันก็ได้ค่ะ
สามยาวมากเลยอ่ะ
เอาเขาให้ใส่เลย
ประมาณนี้เนาะเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเลย
ใส่ใส่เลย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา
ตอนนี้มันปรับระกระเป๋า
ประกอบตรงนี้เข้าไปค่ะ
ไม่ต้อง
อันนี้คือ
ไม่ใส่หรอ
ไม่ต้องใส่
อันนี้มันจะใช้เวลาตอนที่เราปรับ
ก็คือที่ล็อกใช่ไหมคะ
ไหนอะที่ล็อกเรา
ที่ล็อกมันอยู่กับตัวนี้มันอยู่แล้วแหละเนาะ
แต่ละขั้นตอน
เราก็คือประกอบเข้าไปร้อยเข้าไปเฉย
อันนี้พอใส่เรียบร้อยเสร็จ อันนี้มันเหลือชิ้นหนึ่งไม่เป็นไร
อืม
เอาแล้วไป
ๆร้อยเข้าไปสวนเข้าไป ร้อยส่วนเข้าไปนะคะ ปึ๊บ ได้แล้วสายมันจะยาวเนาะ เราก็จะเก็บสายไว้หลังเครื่องนะคะ จะได้ไม่เกะกะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยาวๆเราก็ตัดออกได้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเราชอบแบบไหน
อืมโอเค
เขาให้เขาให้มาเผื่อค่ะ เพราะว่า เพราะว่า
เราถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงเราก็ปรับเอาออก
อันเนี้ยบางทีฝรั่งเขาก็จะตัวใหญ่เนาะเราก็อาจจะไม่ได้ไซส์แบบยุโรปขนาดนั้น
โอ้โหอันปันจะถึงไหมเนี่ย คนโน้นจะไม่ถึงเลย
เราจะตัดออกบ้างก็ได้
ไม่ก็อยู่ที่การปรับสายเราไงสายมันไม่ถูกก็อยู่ที่การปรับสาย
เดี๋ยวเราก่อนก่อนที่เราจะไอ้นี่นะคะ เราก็ลองวัดกับเอวเราสักนิดนึง อันนี้หลวมไปใช่ไหมเราก็ขยับเข้ามา
อ่ะฮะ
อ่ะฟันใส่ก่อนเถอะใส่ก่อน
ใส่เอาใส่เอา
ปล่อยปล่อย
โอ้มาถึงหมดดิ
สายเขาพัง
เปลี่ยนกันไหม
พี่ถือไว้กันนะ
สายเขาพัง ปิด
เดี๋ยว
เนี่ยค่ะ
ได้ปะพาได้ไหม
ประมาณนี้โอเคแล้วใช่ไหมเราโอเคแล้ว
เปลี่ยนกันไหม
เอ้ยปรับเด้
เราโอประมาณนี้ เราก็เก็บสายปลายมันนะคะ
แป๊บนึงนะอันนี้ลองพาดดูก่อนว่าถึงไหม
อ่ะเออดึง
ฮะหมุน
หวม
ปลายมันยาวๆเนี่ยค่ะเราก็ร้อยเข้าไปที่เครื่องค่ะ
ปรับตรงกลางปรับ
อ่ะ
หมุนใส่ชุด
โอ้โอ้โอ้รัดแอร์แท้
สอดเข้าไปที่ใต้เครื่อง
ร้อย
เออพอดีแล้วเนี่ยอ่ะ
ปรับระดับของเราก่อนแล้วเราค่อย
เออ
ใส่มา
ใส่
หลวมอ่ะ
เข้าไปในเครื่องนะพี่โน้ตร้อยสายเข้าไปในเครื่องจะ
จะได้ไม่เกะกะนะคะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยโน้ตน่าเกลียดมาก
แล้วก็ถ้าอยากจะตัดออกบ้างก็ได้ค่ะ
แน่นมาก
จริงๆ ถ้าถามตัวส่วนตัวจะตัดออกนะเพราะว่ามันมันยาว
ไอ้พี่ยุทธมันพับนี่
เออมันเป็น
อะไรมันทับ
อันเนี้ย
อันตรายนะ
มันพับนี่
ใช่ค่ะแต่ว่าเอาเอาว่า
มันทับ
มันพับสายมัน
บางคนอาจจะบอกว่าเผื่อมีใครตัวโตๆมาใช้เนาะ
ลองไหม
อ๋อไม่ทับเลย
โตสุดแล้ว
ลองไหม
ถ้าถ้าตาลจะมีสายอะตาลอย่าลอง
เก็บไว้ด้านหลังเครื่องค่ะ มันจะได้ไม่เกะกะถ้ามันยาวไปหน่อยเราก็ตัดออกก็ได้บ้างก็ได้นะคะ
โอ้แล้วก็เสื้อแขนยาวก็ใส่ดิ
โอเควะ
อย่างนี้เนาะแต่อันนี้เรายังไม่ตัดเนาะ เพราะว่าเผื่อเราไม่รู้ว่า
อืม เออ
เผื่อมีใครจะอ้วนจะผอมอะไรกันนะคะ
ไม่ตัดเผื่อไว้อย่างเดียว
ของใครของมัน
เนี่ยค่ะ โอเคแล้วเนาะ
อันนี้ของใครของมันใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยว
สายร้อยเสร็จแล้วนะ
ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปรับตรงนี้ให้ใหม่
สายเรียบร้อยไหมคะ
ของของใครของมัน
อันนี้ใส่ตรงนี้
สาย
ไม่
ร้อย
สมมุติ
เรียบร้อยเราก็จะเริ่มเปิดเครื่องนะคะ
ใส่แบบนี้ไปก่อนเนาะ
ทุกครั้งก่อนใช้งานสิ่งที่จะต้องทำคือ
ร้อย
เก็บสายนะคะถ้าได้ระดับมาแล้วเราเก็บสาย
วัดอัตราการไหล อัตราการไหลจะเซตมาอยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะคะก็คืออากาศมันจะดันออก
นี่ครบแล้วครบแล้วมัน
ทีนี้มันจะต้องแรงพอที่อากาศข้างนอกจะไม่สวนเข้ามา
สวยอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าโฟลว์ตกนั่นหมายถึงว่าอากาศที่มันสกปรกข้างนอกมันอาจจะสวนเข้ามาได้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมั่นใจว่าอัตราการไหลมันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเช็ค flow ทุกครั้งก่อนใช้งาน แต่เครื่องนี้ถ้าใครเคยใช้จูปิเตอร์เครื่องสีน้ำเงินน่ะมันต้อง calibrate เครื่องนี้ไม่ต้องค่ะ
อ่า อ๋อ มันไม่เหมือนกันตรงนี้
นะคะ ไม่ต้อง calibrate ก็คือแต่ต้องวัด flow ทุกครั้งนะคะ อ่าทีนี้พร้อมไหมคะโตนะคะเปิดเครื่องเลยค่ะ
ครับ
เอาหลอดนี้ขึ้นมาค่ะ
มีใครไม่ได้หลอดมั้งคะ
รอ
เอาออกได้เลยค่ะ
เปิดเครื่องค่ะ
เปิดเครื่องค่ะ
เปิดค่ะ
เปิดอย่างนี้นะคะ เวลากดเปิดนะคะกดค้าง
กด กดค้างปึ๊บหนึ่งค่ะ มันก็จะได้ยินเสียงดังปื๊ดปื๊ดแล้วมันก็จะ
มันเพิ่งดูดฝุ่นเลยวันนี้เขาออก
ขึ้น
มันต้องดูดเหรอ
รอให้รอให้สัญญาณมันมันคงที่นะคะ
โอเค
อะไร
คงที่ละอันนี้คงที่ละเต็มละ
คงที่เราจะเห็นเห็นไหมคะ อัตราอ่าฟิลเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์เต็ม
อ่าแบตเตอรี่ค่ะ
เออ
แล้วก็อัตราการไหลมีสองระดับนะคะ ถ้าเรากดเร็วๆ มันจะเปลี่ยน
อ่า
เปลี่ยนเป็นลมแรงขึ้น
แรงลองซิเธอ
กดเร็วๆค่ะ
ไป
เร็ว เออ
อ่า แรงขึ้นค่ะ
แรงขึ้น
ได้ไหม
แรงขึ้นเลย
เดี๋ยวเราจะวัด flow เราเอาเอาเบอร์แรกนะคะ กดกลับไปเบอร์แรกค่ะ
กดเร็วๆ
กดเร็วๆค่ะ
เออ
สองครั้ง อ่า พร้อมไหมคะ เราเวลาเราจะวัด flow นะคะ เรากลับมาดูที่หลอดก่อน หลอดเราจะเห็นว่ามีแท็กมีมีมี tag มาให้ด้วย
อืม
เนื่องจากเครื่องนี้นะคะ สามารถใช้ที่พื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลได้ด้วยนะคะ
ไม่เกี่ยว
ก็คืออย่างภูเขาหรืออะไรที่เป็นพื้นที่สูง เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราเช็คอัตราการไหลเราต้องหาเลเวลที่เราต้องการก่อนหรือโซนที่เราต้องการก่อนนะคะ
เรียนใส่ชุดอวกาศ ใส่ชุดอวกาศ
ถ้าเราใช้อย่างพื้นที่ตรงนี้คือระดับเดียวกับน้ำทะเลใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็คือศูนย์ถูกไหมคะ
สั่งซื้อของมาใหม่
ทีเนี้ยถ้าเราใช้อย่างอุณหภูมิห้องนี้ ยี่สิบ องศา ก็คือ ยี่สิบ เซลเซียสนะคะ กับศูนย์จะไปตัดกันที่เลขอะไรคะ ตัวอักษรอะไรคะ
E
ตัว E เพราะฉะนั้นทางโซนที่เราต้องการคือ
อืม
E นะคะ กลับมาดูที่หลอดค่ะ เห็น E ไหมคะ เวลาเราเช็คนะคะ
เห็น
ใช่ไหม
นะ
ตูดของลูกบอลจะต้อง เหนือเหนือขีด E
A B C E ไง อืม
นะคะ ก้นลูกบอลจะต้องเหนือขีด E อ่ะ
เนี่ยคิด E
พร้อมแล้วค่ะ ยกเครื่องขึ้นมาระดับสายตาค่ะ
ใส่เลยค่ะ
สีไง
ประกบท่อเข้าไปค่ะ
หน่อย กบเขากับเลยตา
รอสักครู่นะคะให้ให้ตัวนี้มันขึ้น
เดี๋ยวไปกดตรงๆดิ มันไปตรงๆไหม
ก็เลยจ้ะ
ให้มันขึ้นจนคงที่นะคะ
เปิดเครื่องยังคะ
เห็นไหมคะ
เปิดเครื่อง
เลยเลย E ไปแล้ว
อันนี้เปิดเครื่องแล้วนะ
เลยไปแล้ว
ยังค่ะเวลาเปิด
นี่ไปถึงไหนละ A ไปเลยค่ะ
เห็นไหม E อ่ะ
อยู่นี่
ให้มันอยู่ระดับสายตาแล้วก็ตั้งเครื่องให้ตรง ตั้งหลอดให้ตรงนะคะ
หมุน E หมุนหา E สิเธอก็หมุนหา E สิ
ให้มันคงที่ก่อนนะคะ ช่วงแรกๆมันอาจจะวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้คงที่แล้ว เห็นไหมคะ E อยู่นี่
อืม
เห็นไหมคะเลยไปแล้ว
อันนี้ดีไง
หัน E เข้ามาหน้าเธอสิเธอเห็นไหม E อ่ะ
ที่สิบหันให้กันนะ
โอเคไหมคะ
เออเออก็เห็น E อ่ะเออเนี่ยเห็นไหม
เห็น E ไหมคะ
อันนี้ก็คือมัน
อันนี้ดีไง
ตั้งให้ตรงค่ะตั้งให้ตรง
มันมันเริ่มนิ่งแล้ว
ตั้งหลอดให้ตรงนะคะ
ฮะ
เห็นไหมคะตอนนี้
ตรงไหม
ตรงแล้ว
ตรง
S
เอียงเครื่องให้หลอดตรงนะคะ
อ๋อ อ๋อนี่ตรงแล้วตรงแล้ว
ระดับสายตาเรา โอเคไหมคะ
โอ้สามสิบแล้ว
อันนี้คืออัตราการไหลดีค่ะ ถ้ามันไม่เหนืออยู่เหนือ E นะคะ นั่นคืออัตราการไหลอยู่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ไม่
นั่นคือไม่ปลอดภัยเป็นไปได้ว่าฟิลเตอร์จะเต็ม
อันนี้ก็หมุนกันอยู่
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ะ
หรืออาจจะเกิดการบล็อกข้างในตัวเครื่องนะคะ โอเค งั้นเราวัดอัตราการไหลแล้ว
พี่เปิ้ลอันนี้ตัวนี้กำลังพอดี
E E ค่ะ E elephant ได้แล้วค่ะ เอาออกค่ะ เอาออกค่ะ
อันนี้ E ระดับนี้กำลังได้
ปิด
ก้นของลูกบอลจะต้องลอยเหนือตัว
ไหน
หัวขีด
E ใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้ถ้าเราเกิดเป็น สามสิบ องศา มันจะไม่ใช่ E แล้ว มันจะเป็นตัวอะไรคะ ตัว F
อืม
ดูที่อันนี้แค่ยี่สิบองศาเนี่ยมันต้องดูเนี่ย
เนาะ
ดูองศาที่ห้อง
ทีนี้ วัดอัตราการไหลเสร็จ
ต่ำกว่า E ทำไง
แล้วก็ดูที่ศูนย์ว่าเป็นตัวไหน
นะคะทุกครั้งจะต้องเช็ค alarm นะคะกรณีที่ฟิลเตอร์เต็มนะคะ เครื่องมันจะ alarm ก็คืออัตราการไหลตก เครื่อง alarm ทีนี้เราจะต้องเช็คก่อนว่าเครื่องเราสถานะ
อันนี้เอาตัวนี้ออก
อันนี้คือเปิดเปิดที่
การทำงานมันดีไหมมัน alarm ไหมนะคะทีนี้เวลาเช็ค
เลข
alarm ให้เอามือปิดค่ะ
คือหนึ่งกับสองได้เหมือนกัน
E ปิด
ปิดไม่ให้อากาศมันออกค่ะ สักพักหนึ่งจะเห็นว่าเครื่องมันจะทำงาน
อันนี้เดี๋ยวเอานี้ออก
นั่นค่ะ alarm alarm เลย
สีแดงอะดามละ
รอสักครู่นะคะเครื่องใครเครื่องมันนะคะ
เดี๋ยวเอานี้ออกไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปสอนตอนที่เวลามัน alarm เครื่องมัน
เนี่ยค่ะ alarm แล้วแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฟิลเตอร์ตก
แดงยัง
เอ่อฟิลเตอร์เต็มหรืออัตราการไหลตก
อืม
ต่ำกว่าระดับที่ปลอดภัยนะคะ มันจะ alarm เตือนเรา
ลืมอ่าน
ให้เช็ค alarm ทุกครั้งนะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลับสู่สภาพปกติ
เครื่องมัน ฟิลเตอร์ ปล่อยมันทิ้งไว้แล้วก็รอเขาเข้ามา
อ่ากลับสู่สภาพปกติแล้วนะคะ
อันนี้แรงมันจะทำงาน
อันนี้แนะนำให้เวลาประกบหลอดเนี่ยนะคะ
หลอด
เอาอย่าให้มันไอ้นี่ เพราะว่ามันจะ
เอามือปล่อย
มันจะประกอบยาก
พอมันร้อนอยู่เนี้ย
เอาปลายมันทิ่มมาหน่อย
อืม
อ่ะอันนั้นเหรอ
วัดวัดวัด
เอ้ยเอาฝั่งปลายอยู่ฝั่ง
ไม่ต้อง
ย่นย่น
นี้โอเค
ไม่ต้องย่นหรอกเอานี้ลงรูดลง
เวลาประกบนะคะ
รูดแบบนี้ลง
จะเห็นว่ามันมีเขี้ยวเห็นไหมคะ
อืม
เอาเขี้ยวให้ตรงเขี้ยวนะคะ
เอาเอานะ
เออรูดลง
แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ
ตรงค่ะหมุนตามเข็ม
ตามเข็มอะ
อันนี้หรือเปล่าอันนี้
ลงยัง
มาค่ะฮู
หรือเปล่า
ถูกแล้วอันนี้เที่ยว
ด
มันตรงไหมไม่ตามเลย
เปิดเครื่องก่อนใส่ทุกครั้งนะคะ อย่าใส่แล้วค่อยเปิดเครื่องนะคะ
ตรงไหม
จะไม่ปลอดภัยนะ
เดี๋ยวนะน้องพิมใส่ลูกสำเร็จ อ่ะ
อืมโอเคตามแล้ว
มันชึกไหม
ยึดแล้วมันแต่อันนี้ละ
หมุนหมุนให้ลงล็อกนะคะ ตามเข็มนะคะ
อ่ามันจะมีล็อกมันจะมีล็อก
ฮูดข้างในนะคะ ปรับปรับระดับหัวได้นะคะ หัวเล็กหัวใหญ่
มาใส่อันตันใส่มา
อันกันเยอะ
แค่บีบ
หัวมันติดนี่
เออมาถอด
น้องบีบแล้วก็ดึงค่ะ
บีบก่อนให้บีบยัง
แบตจะหมดเหรอคะ
บีบนะ เออ
alarm แบตจะหมดแบต
เนี่ยนะ
มันติดเมื่อกี้ชาร์จได้นิดเดียวว่า
ล็อก เนี่ยรูดแค่นี้
ต้องบีบก่อน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เนี่ย
อืม
อยู่ตรงนี้แล้วก็รูด
ก็บีบค่ะดันเข้าดันออกค่ะเล็กใหญ่ก็ตับปรับเอาตามหัวเรานะคะ
เนี่ย นะครับ ครับ
เสร็จแล้วเวลาใส่นะคะ ตรงนี้ให้อยู่หน้าผากนะคะ ตรงนี้ถ้าเรารู้สึกสกปรกเราอยากจะถอดไปซักก็ได้นะคะ มันสามารถถอดได้นะคะ ตัวสีเทา สีเทาอยู่ด้านผากนะคะ เวลาประกบข้อเข้ากับฮูดนะคะ ให้ ให้ดันดังคลิกค่ะ ดันให้ดังคลิกนะคะ
อ่ะ
เวลาจะเอาออกก็บีบบีบวงแหวนค่ะ บนล่าง
ดันไปสูง
คลิกแล้วอ่า
แค่นั้นค่ะ บีบวงแหวนไม่ต้องหมุนนะคะ บีบวงแหวนแล้วก็ดึงออกมาค่ะ
เนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ เวลาเอาเข้าก็ดันดันคลิก แค่นี้ค่ะ
ดันแรงๆ
แค่นี้เลยนะคะ ทีนี้เวลาเราจะใส่นะคะ
โอเค
ถ้าเราถ้าเราใส่คนเดียวเรายังไม่ต้องประกอบฮูดก็ได้ เราก็ใส่แบบนี้เนาะใส่เครื่องแบบนี้
เอาออกก่อนเออ
เอาใส่เครื่องก่อน
เอาถือไว้ให้
นะคะ
แล้วก็
เอาสายคาดบ่าไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาฮูดมาแล้วก็ประกอบ
มาใส่เรียบร้อย
ปุ๊บนะคะ แล้วเราก็ใส่ฮูด
อืม
นะคะ
ต้องใส่จริงไหมใส่จริง
ใส่ฮูดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ
ใส่จริง
ใส่แล้ว
ทำงาน เรียบร้อย
งานฟังประกอบ
ประกอบฮูด
ประกอบก่อนเสียบ
อ๋อใส่
แต่บางบางโรงพยาบาลเขาก็ประกอบฮูดมาเลย อันนี้แล้วแต่นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ว่าเราจะ บางเอ่อบางโรงพยาบาลเขาก็ถอดฮูดเอ่อเอาหัวออกถอดสายนะคะแล้วแต่ว่าการขั้น
ใส่ไปได้เสียเนาะเย็นเนาะ ใส่ไปอาจจะเสียเย็นเนาะ
ไปเก็บแตน
ตอนการถอดใส่นะคะแล้วแต่
ไปเก็บรังแตน
เอาใส่ที่หายใจออกไหม
ฮะใส่เลยเหรอ
ต้องเปิดเครื่องก่อนค่อยใส่นะคะเวลาถอดให้
เปิด
เปิดยัง
ถอดก่อนค่อยเปิดเครื่องนะคะ
เปิดแล้วแต่ไม่เริ่มทำแล้ว
ใส่เลย
ใส่เลยบท
นี่
ใช้ได้
ใส่เลย
ใส่ได้เดี๋ยวให้เช็ค
งั้นก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราจะเปิดปรับ flow นะคะเราก็กดตรงนี้เร็วๆสองครั้งนะคะ
มันใส่หมวกเลยบ่ มันติด ติดหมวก
อะไรนะคะ ปรับ flow ให้มันเป็นลมแรงขึ้น กดตรงเนี้ยค่ะ ตรงปุ่มเปิดปิดเนี่ยค่ะ
อืม
กดเร็วๆตึ๊ดๆมันก็จะเปลี่ยน
อ๋อ
flow มันก็จะลมมันก็จะแรงขึ้น
โอ้โอ้
ลมแรงขึ้นช่วยอะไรนะครับ
แล้ว
เย็นขึ้นค่ะ
มันจะเย็นขึ้นเหมือนเดิมอ๋อ
สมมุติวันนี้ร้อน แต่ถ้าอย่างอยู่ในห้องแอร์ใช้ flow เบอร์หนึ่งก็พอแล้วฟิลเตอร์มันจะได้ไม่แบตมันจะได้ไม่กินแบตแล้วก็จะได้ load มันจะได้ไม่ไม่จะได้ใช้ได้นานๆกด
โอ้นี่หน้าผากเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงตรงหน้าผากเนี่ย
มาจากไหน
เร็วๆ
อ่า
ตรงหน้าผากสีน้ำตาล
ไม่ต้องสีเทามันรัดหัวเรา
สาย
ต้องมารัดหน้าผากหรือเปล่า
เออเออต้องมารัดหน้า
ไอ้ตรงสีน้ำตาล
หน้าผาก
ผาก
ไอ้สีเทา
อืม
สายสายเทาจะอยู่หน้าผาก
ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย
อยู่ตรงหน้าผากนะสายเทาอ่ะ
นะคะ
สาย
อืม
อันนี้ถ้าเปื้อน
เทา
มันมันมันต้องขยายตรงเนี้ย
พี่ถอดไปซักได้นะคะ การทำความสะอาดนะคะ มีสาม step นะคะ
ไปเก็บรังแตน ไปต่อยแตนเนาะรัง
ทำความสะอาดมีสาม
เออเออเออ
step นะคะ
มัวมัว
ฮะ
มัว
อ๋อให้แกะพลาสติก
ทำความสะอาดแล้วทำความสะอาดแล้ว
มีพลาสติกแกะตรงนี้
อันนั้นอาจจะเอาเอาเอาไว้เอาหูไว้ข้างนอกนะคะ
ทำความสะอาดทำความสะอาด
เวลาเราใส่ตรงที่เป็นขอบยางเอาไว้ข้างนอกหูนะคะ
เอาหู
หูไว้ข้างหน้า
หูไว้ข้างนอกขอบยาง
เดี๋ยวก็เราเอากัน
ไม่ต้องเอาขอบยางใส่หู
งง
งงไหมเราก็คือเอา
ออกยังไง
อ๋อนี่
เอาขอบไว้ เอาหูไว้อยู่นอกขอบอะ
อืมเหรอ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันหลุดนี่
ขอบอะไร
ไม่ใช่เอาหูไว้ข้างหน้า
อย่าเอาหูไว้ข้างในนะคะ เอาหูไว้ข้างนอก
เอาหูเราไปหูเราไว้ข้างนอก
เอาใบหูเราไว้ข้างนอก
อืม
จะไม่ได้ยิน
เนี่ยเป็น
<laughs> มีหู
หูเนี่ย
เอาหอบไว้หลังหู
เนี่ยหูเห็นไหมเนี่ยอันนี้ขอบ
อารามดังประมาณแปดสิบห้าดีบี
อันนี้ขอบอันนี้ไปรันหู
อันนี้หูอ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ยินเส เสียงชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมี
อันนี้มันก็จะคล้องหูเหรอ
เวลา alarm ก็จะมีสองอย่างคือแบตเตอรี่หมด
อันนี้ใช่ไหม มันจะคล้องหูอย่างนี้ใช่ไหม
นะคะ ถ้า alarm แปลว่าจะอยู่ได้อีกประมาณ สิบห้า นาทีก่อนที่เครื่องจะ shutdown นะคะ ก็ออกจากพื้นที่ก่อนนะคะ
มันคือ
แล้วก็ วิธีทำความสะอาดนะคะ มีสาม step สำคัญเลยนะคะ ก็คือ เช็ดเอาพวกสารอินทรีย์หรือว่าคราบสกปรกฝุ่นใดๆนะคะ ออกไปก่อน เพื่อที่มันจะได้ไม่ขัดขวาง สารเคมีที่เราใช้ทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อนะคะ
ต้องลอง
โดยใช้น้ำสบู่เช็ดไปก่อน
จะรู้ยังไง
อืม
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้น้ำยาทำความสะอาด น้ำยาฆ่าเชื้อโรคใช้โซเดียมไฮโปคลอไรด์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ contact time คือ หนึ่ง นาที ถ้าเป็น ไอ พี เอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ก็คือ contact time ห้า นาที เช็ดเช็ดเช็ดนะคะ ให้ให้ให้มันเห็นว่ามันเปียกนะคะ จากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาน้ำเปล่านะคะ เช็ดเอาสารฆ่าเชื้อออก เพื่อที่มันจะได้ไม่มาเกาะแล้วทำให้ตัว material มันเสื่อมเร็วนะคะ สาม step
หมวกอะไร
เดี๋ยววิธีทำความสะอาด
สมอง
ตัวอย่างนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะส่งลิงก์วิดีโอให้รวมถึงวิธีประกอบเครื่องด้วยนะคะ
เห็นกุญแจตัวไม่ติดลงเธอ
ก็จะมีซับไตเติลภาษาไทยนะคะ เป็น ดูง่ายๆเลย นะคะ มีคำถามไหมคะ
แล้วคราวนี้ ถ้า
หลอดมีขายใช้ด้วยกันได้ค่ะ
วันใดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งที่มันลูกลูกมันต่ำกว่าตัว E เงี้ยทำยังไงครับ
ใส่แว่นอยู่ตรงนี้
ถ้าลูกมันต่ำกว่าตัว E นั่นหมายถึงว่าอัตราการไหลไม่ไม่มันตกค่ะ ก็คือต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์
ลองเปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเลย
หรือว่าอาจจะมีการบล็อกที่เครื่องถ้าเปลี่ยนฟิลเตอร์แล้วไม่หายก็ต้องก็ต้องดูว่าเครื่องเป็นอะไรอาจจะ ติดต่อมาทาง สาม เอ็ม ก็ได้นะคะ แต่อย่างแรกเลยคืออัตราการไหลตก เพราะฉะนั้นเราก็คือไปที่ฟิลเตอร์ก่อน
แล้วไอ้นี่
เวลาทำความสะอาดเครื่องนะคะ อย่าให้น้ำเข้าไปในเครื่องนะคะ สมมุติถ้าท่อเนี้ย มันเปียก สมมุติว่าเราเอาไปแช่น้ำแช่น้ำยาฆ่าเชื้อจริงๆมันก็ไม่ต้องนะแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะแช่เนี่ย
ไอ้หน้ากากนี่คืออยู่ตรงไหนตรงตา
แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจว่ามันเปียกไหมเนี่ยเวลาเราเปิดนะคะ
อ๋อหน้ากากนี้จะอยู่ใต้คางแสดงว่าหนูต้องเอาลงมาอีก
ให้เราเปิดเพื่อให้ท่อมันหงายลง
อืม
น้ำมันจะได้ไม่ย้อนเข้าไปในท่อนะคะ เปิดสักพักจนท่อมันแห้ง
อืม
นะคะ หรือใช้แหล่งแหล่งแหล่งจ่ายแอร์อยู่อย่างอื่นก็ได้ แต่ต้องมั่นใจว่าสะอาดนะคะ อย่าให้น้ำเข้าเครื่องเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ถ้าเครื่องเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วควรจะให้มันแห้งก่อนค่อยเอาไปเก็บนะคะ เวลาเก็บอย่าอย่าเอาไปอัดอัดอัดไว้นะคะ หาพื้นที่เก็บที่มันเป็นกล่องพลาสติกก็ได้ที่มันมีสเปซพอสมควรนะคะอย่าบีบทุก
เรารู้สึก
อืม
อย่างเข้าไปเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ
อืม
มีคำถามไหมคะ
มีคำถามไหม
ตัวนี้อย่าลืมดึงพลาสติกออกก่อนนะคะ ข้างหน้านะคะ
ถ้าจะใช้ของเราสองอันอ่ะไว้นี่แล้วก็อีกสองอันให้หยิบ
อืม
โอเค
ไป
ถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวเก็บเครื่องก่อนนะคะ
ลองเดิน
เก็บเครื่อง
เก็บเข้ากล่องเฉยๆหรือต้องแพ็คไหมคะเดี๋ยวจะ
ไม่แพงไหม
อย่าลืมเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนดีกว่านะคะสี่เครื่องชาร์จชาร์จแบตให้เต็มหมดเลยนะคะ
เอาออกเอาเอาแบตออก
แบตเต็มอยู่ได้แปดถึงสิบสองชั่วโมงแพ็คแพ็คเป็นกล่องสองกล่องก็ได้ค่ะอีกสองกล่อง
ใช่
นี่แบตอยู่นี่
ให้เขาจัดการของเขาเอง
เอาแบตออกไป
โอเคค่ะ
แบตอยู่นี่เอาออก
อันนี้นะคะก็คือถุงที่มาสำหรับอุ้มสายนะคะ
เออ
พอดีเอ่อมีคำถามว่าถ้าถุงหมดทำยังไงก็เลยบอกว่าถุงล่มที่เห็นนี้ก็น่าจะพอใช้ได้
จะต้องต่อสอง
แต่
แต่
อัน
ต้องต่อใช่ค่ะ
ต้องต่อสองอันเพราะว่าอันเดียวมันจะมันจะสั้น
แล้วนี่เขาให้มาเยอะอยู่นะให้มาหลายอันอยู่
สิบชิ้นนะคะ
ฮะสิบชิ้นอ่ะ
สิบชิ้น
ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะคะ
อ่ะสิบชิ้นแล้วใส่ในกล่อง
ไปซื้อไอ้ตัวล็อกที่ตามร้านฮาร์ดแวร์ก็มีค่ะ มาตัดตัด
ที่ว่าเอาเป็นกล่องที่ใสๆอ่ะ
ก็เหมือนกันก็ได้
ยาก
ที่ใส่เข้าไป
อ่า ตรงนี้นะคะแบตเตอรี่
คราวนี้ถ้าอยากรู้ว่าด้านหลังเราอะ
นิดนึงค่ะถ้าตรงนี้มันสกปรกมีฝุ่นเกาะมันจะทำให้บางทีเราจะเจอปัญหาว่า
ตอนนี้ฟิลเตอร์มันได้เท่าไหร่แล้วแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่แล้วลองใช้เครื่องดูให้ อย่างอันเนี้ยค่ะก็บอกได้สมมติว่าพี่เขาเดินเข้ามาช่วยกดดูหน่อย
เฮ้ยเราเช็คแบตเตอรี่แบตเตอรี่มีไฟแต่พอประกบเข้าไปกับเครื่องแล้วเครื่องไม่ทำงาน
อันเนี้ย แบตเตอรี่เนี่ยมันจะเหลือสักทีแล้วนะมันจะได้บอกเราว่าเราจะทำงานได้
เราตัวนี้อาจจะสกปรกนะคะเราใช้ไอพี เอเช็ดทำความสะอาด
กดดูไงครับ
นะคะ แต่อย่าให้มันชุ่มหมายถึงอย่าให้มันเปียก
อ่านั่นค่ะกดตรงสีน้ำเงินใหญ่
กด on off เนี่ย
นะคะ ก็คือเช็ดเหมือนผ้าชุบน้ำเช็ด
ใช่ค่ะกดพวกปุ่ม on off เนี่ยมันเป็นปุ่มควบคุมทุกอย่างค่ะควบคุมพัดลมควบคุมแบบอ่าฟิลเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่น้ำไอพีเอเช็ดนะคะให้มันสะอาด
แล้ว
คอยกดดูได้
ก็ปิดทำไมครับ
โอเคค่ะมีคำถามไหมคะ
ก็จะปิด เวลาจะถอดให้เราถอดเครื่องก่อนแล้วก็ใส่แบต
งั้นเอาเอาเครื่องอัน